บอยเขมรนะครับ ไม่พอใจที่คนลาวช่วยเหลือน้ำท่วมไทย ที่คนลาวถ่ายรูป ถ่ายคลิปโปรโมทประเทศไทย แต่ไม่โปรโมทเขมร เดี๋ยวบ่าวยอดจะให้ทุกคนได้ดูกันครับ
คือไอ้ป้ามันออกมาพูดนะ มันบอกว่ากูเนี่ยไปอิจฉาคนลาวที่เขาไปถ่ายนู่นนี่นั่น และไอ้ป้ามันบอกว่า กูน่ะไปอิจฉานะ กูนี่ออกไปด่านู่นนี่นั่นนะ กูไม่ได้ไปอิจฉาใครทั้งนั้นนะ กูมาบอกตรงนี้เลย ทุกวันนี้คือกูเนี่ย กูด่าคนไทย เพราะว่าคนไทยเนี่ยด่ากูแล้วก็ด่าประเทศกู โดยเฉพาะไอ้พวกเลียไม่กี่ตัวนั่นแหละ มีแต่มันน่ะที่เอากูไปแขวนนะ คือกูก็เคยบอกว่า ถ้ามึงว่างๆ นะ มึงก็ไปถ่ายบ้านตัวเองบ้างนะ นำเสนอสิ่งดีๆ จากบ้านตัวเองอะ ให้คนอื่นเขารู้บ้าง ไม่ใช่แบบมึงไปถ่ายแบบประเทศไทย มันประเทศมึงเหรอ หรือยังไง ฮะ
สบายดี ขอบใจชาววังเวียงหลายๆ เด้อ ชาวหลวงพระบาง ไว้ปะกัน <laughs> ไว้เบิ่ง ไว้เบิ่งกันเด้อ หัดเว้าอยู่จ้า
รีวิวการนั่งรถไฟไปเที่ยวหลวงพระบางประเทศลาวแบบที่นั่ง Business Class อันเนี้ยจะเป็นรถไฟลาวจีน เส้นทางเวียงจันทน์ไปหลวงพระบาง โดยในคลิปเนี้ยเป็นตอนที่เรานั่งขากลับจากหลวงพระบางไปเวียงจันทน์นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ตู้ที่นั่งแบบ Business ที่เราได้นั่งเป็นแบบใหม่ล่าสุดค่ะ ความพิเศษคือจะมีห้องนั่งรอ VIP รับรองพิเศษพร้อมน้ำดื่มให้ และเราสามารถเดินขึ้นรถไฟได้ก่อนเลยค่ะ ถ้าเป็นที่นั่งชั้นปกติจะต้องไปต่อคิวแบบนี้ ที่นั่งก็จะแยกส่วนตัวเป็นล็อกๆ ล็อกละหนึ่งที่นั่งค่ะ มีปุ่มปรับเอนเก้าอี้แบบทัชสกรีน เอนราบได้ 180 อง
บอยเขมรนะครับ ไม่พอใจที่คนลาวช่วยเหลือน้ำท่วมไทย ที่คนลาวถ่ายรูป ถ่ายคลิปโปรโมทประเทศไทย แต่ไม่โปรโมทเขมร เดี๋ยวบ่าวยอดจะให้ทุกคนได้ดูกันครับ โอ้โหนะครับ นั่นคือบอยไม่พอใจนะท่านผู้ชมนะ บอยไม่พอใจที่คนลาวนะครับ ไปถ่ายคลิปอยู่ในประเทศไทยแล้วก็โปรโมทประเทศไทย ก็เพราะเหตุนี้แหละบอยนะครับ ก็เพราะนี่แหละครับ คนไทยไปเที่ยวลาวเนี่ย เขาโปรโมทประเทศลาวนะครับ โปรโมท สปป.ลาวนะครับ เป็นเพื่อนบ้านนะครับ เป็นพี่น้องที่น่ารักนะครับ เพื่อนบ้านกันแต่ให้ความผูกพัน แล้วก็เขาเรียกว่าให้ใจแบบนี้นะครับ ไปเที่ยวลาว โปรโมทความสวยงามใน สปป.ลาวนะครับ สิ่งที่ดีๆ นะครับ เล่าเอาจนแบบบ่าวยอดเนี่ยประทับใจนะครับผู้ชม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ คนไทยกับคนลาวเป็นพี่น้องกันนะครับ มีความผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น ซึ่งต่างจากเขมร เป็นเพราะเหตุนี้แหละที่คนลาวถึงรักคนไทย เพราะฉะนั้นถึงบอยเขมรนะครับ จะออกมาบอกว่าทำไมนี่ไม่ใช่ประเทศคุณอยู่ในประเทศไทย ทำไมต้องถ่ายประเทศไทยนะครับ ต้องอวดประเทศไทย เพราะคนไทยเขาไปเที่ยวลาวนะครับ เขาก็ถ่ายภาพบรรยากาศที่ดีๆ รีวิวในมุมดีๆ ของ สปป.ลาวนะ เพราะฉะนั้นบ่าวยอดเองนะครับ บ่าวยอดได้พึ่งใบบุญประเทศไทยนะครับ ได้โอกาสส่งลูกเรียนไทย เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆ เหล่านี้บ่าวยอดก็ตอบแทนบุญคุณด้วยการทำดีคิดดีในประเทศไทยนะครับ ด่าเขมรก็มีนะ ถ้าเขมรดีๆ บ่าวยอดจะด่าไหม บ่าวยอดก็ไม่ได้ไปด่านะครับ แต่ก็บอยเขมร บ่าวยอดก็พร้อมที่จะประณามแน่นอน ซึ่งบ่าวยอดได้เห็นหลายๆ คลิปมากที่บอยไม่พอใจคนลาวนะครับ แต่บ่าวยอดไม่หัวซาหรอกครับ ไม่สนใจหรอก เพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือคนลาวกับคนไทยเนี่ย เขารักกันจริงๆ นะ ไม่ใช่เป็นการสร้างเรื่อง ไม่ใช่เป็นการสร้างกระแสนะบอย ซึ่งคนลาวกับคนไทยเนี่ย อย่างภาคอีสานเนี่ยติดกับประเทศไทยเนาะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่พูดภาษาเดียวกันนะครับ เข้าใจกัน พูดกันง่าย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่นะครับ แต่กลับกันอยู่คนลาวกับคนเขมรเนี่ย แทบจะไม่ได้รู้เรื่องนอกจากคนที่ไปทำธุรกิจที่นู่นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่บ่าวยอดเองนะครับ อยากจะถ่ายประเทศไทย รีวิวประเทศไทยนะ ก็เป็นเรื่องของผมนะครับ เป็นเรื่องของคนลาวที่อยู่ในประเทศไทยที่เขารักประเทศไทย เพราะฉะนั้นคนที่เห็นแก่ตัวนะ คนที่อยากได้ของคนอื่นเหมือนเขมรนะ ก็หลบไป ไม่มีใครรีวิวหรอกครับ ไม่มีใครพูดความดีหรอกครับ เพราะว่ามันไม่มีนะครับ แต่ส่วนประเทศไทยนะครับที่มาเที่ยวนะ ใน สปป.ลาวนะครับ เขาก็รีวิวสิ่งที่สวยงาม คนลาวที่มาเที่ยวไทยก็รีวิวสิ่งที่สวยงามในประเทศไทย เพราะฉะนั้นทุกคนต่างให้ใจกัน เป็นเพราะสิ่งนี้แหละที่คนลาวรักคนไทย เพราะฉะนั้นน้ำท่วมนะ ประเทศไทย คนลาวช่วยเหลือนะครับ หลายคนมาก ไม่ว่าจะเป็นมาดามโบ แล้วก็หลายๆ คนอีก แล้วก็โดยเฉพาะที่ก้อนใหญ่ๆ นั่นก็คือคน สปป.ลาวนะครับ ร่วมสมทบทุนบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมที่หาดใหญ่นะ ทำไมเขาถึงช่วยเยอะขนาดนั้น 200 กว่าล้าน ทำไมถึงเยอะขนาดนั้น เพราะว่าครั้งหนึ่งนะครับ คนไทยเคยไปช่วยเหลือเขื่อนแตกนะครับ ที่ภาคใต้ของ สปป.ลาวนะ คนไทยให้ทั้งใจ คนลาวก็ให้ทั้งใจเหมือนกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ประเทศไทยที่ให้โอกาส เพราะฉะนั้นบ่าวยอดเองก็ได้เห็นสิ่งต่างๆ นะครับ เหล่านี้ก็พร้อมที่จะโปรโมทนะครับ พร้อมที่จะนำเสนอเต็มที่ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องราวที่ได้เห็นไม่ใช่เป็นการจัดฉากนะครับ แต่มันเป็นที่แหล่งที่มาจริงๆ ครับ ที่คนลาวกับคนไทยนะครับ มีความผูกพันกัน มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน เพราะฉะนั้นเหตุผลหลักๆ เลยครับนะ ความสัมพันธ์ที่ดีนะ ซึ่งบอยเขมรคงไม่รู้นะครับนะ ถึงบอยเขมรจะว่าเกลียดว่าไม่รักนะ คนลาวไม่เป็นไรครับนะ คนลาวไม่ได้สนใจหรอกครับนะ คนลาวไม่ เขาเรียกว่าไม่หัวซาหรอกครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็บอกได้ชัดเจนนะครับ คนลาวนะกับคนไทยนะครับ เป็นพี่น้องกัน แล้วก็จะมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันแบบนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้นเหตุใดก็แล้วแต่นะครับ คนที่ไม่หวังดีกับคนอื่น อย่างคนเขมรเนี่ย บ่าวยอดพูดได้เลยว่าไม่มีเพื่อนคบนะครับ ไม่มีหรอกครับ คนที่เขาจริงใจนะครับ คนที่เขามีน้ำใจนะ เขาก็พร้อมช่วยเหลือกัน ซึ่งไม่มีการแสดงนะครับ ไม่มีการจัดฉากแน่นอน เหตุการณ์เหล่านี้นะครับ ชัดเจนครับนะ ไม่มีครับนะ ไม่มีว่า โอ้ยนะ ประเทศไทยเนี่ยทำร้าย สปป.ลาว ทำร้ายคนลาวนะครับ ไม่มีนะครับ มีแต่ความจริงใจ คือคนไทยก็จริงใจ คนลาวก็จริงใจ ต่างคนต่างให้ใจกัน เพราะฉะนั้นเหตุผลแบบนี้แหละที่คนลาวนะรักนะครับ แล้วก็ชื่นชมคนไทย เพราะฉะนั้นบอยเขมรนะ หลบไป หลบไปไกลๆ นะครับ โอ้โหนะ สิ่งที่ได้เห็นเอาจนบอยเขมรนี่ไม่พอใจนะครับ ที่คนลาวเนี่ยเขาหลงรักแล้วก็ชื่นชอบประเทศไทยนะครับนะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ดีนะครับ คนที่หวังไม่ดีต่อประเทศไทยก็ไม่จำเป็นที่จะให้เคารพนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์นะครับ เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้บ่าวยอดก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชม สวัสดีครับ